มาดูความคืบหน้าอาการของนักแสดงหนุ่มรอน ภัทรภณนะคะ ซึ่งป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลวิภาวดีมาตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมานะคะ ก็บอกว่ามีอาการไข้สูงโอ้โหสูงทีเดียวนะคะ มีอาการไอเจ็บคอปวดเนื้อปวดตัว แพทย์ก็ทำการรักษาโดยการให้ยาแล้วก็ให้น้ำเกลือด้วย พักผ่อนเยอะๆ อาการก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะเตรียมที่จะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ห่วงใยส่วนงานต่างๆเนี่ยนะคะบางอย่างเลื่อนได้ก็ขอเลื่อน โดยเฉพาะอย่างเช่นกองละครกามเทพซ้อนกลนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าที่เลื่อนไม่ได้เนี่ยรับไว้นานแล้วเนี่ยนะคะก็ยังคงไปอยู่นะคะสำหรับ ทำงานที่จังหวัดนครราชสีมา เพราะฉะนั้นก็แฟนๆที่รอเขาอยู่เนี่ยก็เจอกันแน่ๆนะคะฝากขอบคุณแฟนๆมาด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมรอน ภัทรภณนะครับสวัสดีแฟนๆรายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะครับก็ผมป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับสำหรับกำลังใจนะครับที่ส่งให้กับผมแล้วก็ อยากจะฝากครับผมช่วงนี้ก็ไข้หวัดใหญ่ระบาดนะยังไงก็รักษาสุขภาพกันนะครับใครที่ไม่ได้ฉีด วัคซีนนะครับรีบไปฉีดเพราะว่าตัววัคซีนเนี่ยมันช่วยป้องกันโรคไข้หวัดได้นะครับยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะออกจากโรงพยาบาลวันนี้แล้วนะครับประมาณสักช่วงบ่ายๆนะแล้วก็กลับไปทำงานต่อเลย นะครับก็ฝากละครครับผมคิวปิดด้วยครับกามเทพซ้อนกลนะครับที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวคงจะได้ชมกันเร็วนี้ครับผมสู้ตายครับ
ก็ยังเป็นห่วงเรื่องงานอยู่เนาะ
แต่ว่าสู้ตายนะคะหน้าตาสดใสขึ้นแล้วนะคะขอบคุณรอนด้วยที่ส่งคลิปมาให้แฟนๆมาขอบคุณแฟนๆผ่านทางโต๊ะข่าวบันเทิง
สู้ตาย ค่ะ ใช่แล้วก็ช่วงนี้อย่างที่รอนบอกไว้นะคะก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยแล้วก็ยิ่งมีเชื้อไวรัสซิก้าอีกเนี่ยฮะเราก็ต้องดูแลให้แข็งแรงนะ